สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่พี่ไปตามล่าหาไข่อีสเตอร์นะคะ แล้วก็จะมาจัดสวนไข่อีสเตอร์กันก่อนเลยค่ะ
ก็คือวันนี้เราจะมา
เราจะ มา
จัดเทศกาลไข่อีสเตอร์ใช่ไหมคะมีปาร์ตี้เชิญเพื่อนๆมาใช่ไหมคะ
อีสเตอร์ใช่ค่ะ พี่วาตี้ เชิญเพื่อนๆมานะคะ
ทีนี้อันดับแรกเราก็มาเริ่มจัดตรงสวน
โอเค
ก่อนนะคะ
ใช่ละแล้วก็ไป
เอาโซฟาออกไปข้างนอกเนาะ เก็บเก้าอี้
โอเค กินเก้าอี้ก่อนค่ะเพราะว่ามัน
ว่าเดี๋ยว ก็ต้องมีเก้าอี้ไว้ให้แขกเขาสังสรรค์ใช่ไหมคะ
เยอะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่ให้แขกนั่งด้วย
แล้วก็เปลี่ยนโทนสีใช่ไหม
เป็นเรื่องสีใช่แต่ให้หนังด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้มันจะได้เข้ากับไข่อีสเตอร์ของพวกเราค่ะ
ไข่อีสเตอร์เลยเหรอคะ
ไข่อีสเตอร์จะคิดเรื่องเตอร์
และนี่เราก็กำลังตกแต่งห้องครัวใช่ไหมคะพี่เอย่าก็เลือกเปลี่ยนเป็นโทนผนังสีเขียวเนาะ
ห้องครัวใช่ค่ะ
แล้วก็พื้นสีชมพูนะคะเฟอร์นิเจอร์พี่เอย่าก็เปลี่ยนสีนะ
โอเค พูดถึงเฟอร์นิเจอร์
เป็นหลากหลายสีเลย อันนี้พี่เอย่าตกแต่งเองเลยใช่ไหมคะ
ให้มันเป็นไข่อีสเตอร์ค่ะ
โอเค เพราะมันมีหลากสีใช่ไหม
ใช
แล้วนี่เราก็มากันที่ห้องนั่งเล่นแล้วตกแต่งห้องนั่งเล่นนะคะ
่ นี่ ใช่ เล่นมีลำโพงให้ฟังด้วยนะคะทุกคน
มีลำโพงเปิดเพลงให้ฟังด้วยเหรอคะ
จิกกี้จิกกี้จิกกี้จิกกี
เปิดเพลงอะไร จิก้กี้อะไรจิกกี้
จิกกี้
ที่ NJ เหรอ
ไม่กับดูจิกกี้เจ๊ก็มีแบบให้ดูนะ
ก็ตกแต่งเปลี่ยนสีผนังเปลี่ยนสีลำโพงนะ
เปลี่ยนสีผ้าม่านนั่น
ปิดประตูให้เรียบร้อยเดี๋ยวฝุ่นเข้าใช่ไหม
ไม่
เปลี่ยนเปียโนด้วย เปลี่ยนสีเปียโนให้กลมกลืนกับสีโซฟาด้วยใช่ไหมคะ
ให้กลมกลืนกับ
ให้เป็นโทนเดียวกันเนาะ
ทำไม่ใช่ให้เป็นให้มัน
พอเราตกแต่ง
เหมือน ให้มันเหมือนไข่อีเตอร์ทุกอันเลยค่ะห้องครัวให้ว่ามันเหมือนไข่อีเตอร์นะคะ
โอเค พอเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะเราก็มาโซน
ที่ถึงแล้ว ทนนะ
สระว่ายน้ำมาตกแต่งโซนสระว่ายน้ำต่อใช่ไหมคะ
อาบน้ำนะคะ
เพราะเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้กันตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เอย่าจะเป็นคนเตรียมอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เติมน้ำใส่สระว่ายน้ำให้เรียบร้อยนะคะ
เติมน้ำใส่ น้ำไม่ใช่เติมน้ำใส่เสา
นี่ไงคะ ก็มีอะไรนะน้ำไหลออกมาจากไหอ่ะ <laughs> ใช่ปะ
น้ำไหลออกมาจากไห
นะคะ
อันนั้นไม่ใช่สัตว์เล็กนะคะ
ค่ะ
มันคือ
สระเด็กก็เปล่าคะ
ไม่ใช่สัตว์เล็กค่ะ
มันเป็นอ่างจากุชี่หรอ
ใช่แล้วค่ะแต่มัน
อ๋อ
ให้นั่งอ่ะ
ให้นั่งอาบนะคะ
อันนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำส่วนใหญ่
อันนี้เราก็ ค่ะ เตรียมอุปกรณ์สำหรับปาร์ตี้นะคะ ถ้วยชามกะละมังไห เฮ้ย
เฮ้ย พ่อเช้ากำลังวางหาย
ถ้วยชามกะละมังไห มีห่วงยางด้วยนะคะ
สำหรับใครขาเล็กก็สามารถทำได้เลย
ใครขาเล็กเหรอ ใครขาสั้น
ก็ ขาเล็ก
โอเค มันก็น่าจะสมควรแล้วนะ
แต่พี่เอย่า
น่าจะใกล้เสร็จแล้ว
ยังไม่หยุดวางของเลย
ยังไม่หยุดวางเลยนะคะ จัดแบบนานมาก
นานมากเพราะว่า หนูคิดว่าอันนี้มันน่าจะดี
เพื่อจะต้อนรับผู้คนที่จะมาอย่างล้นทะลักเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วทะลัก
ล้นทะลัก
สุดท้ายก็ไป
พอเราแต่งเสร็จแล้วเราก็เริ่มมาแต่งตัวตัวเองอันนี้ก็มาแต่งตัวพี่เอย่าใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาในตรีมอะไรคะวันนี้
เกมไข่อีต้า
ไข่อีเตอร์คือโทนสีอะไรดี
นี่ไง
เฮ้ยนี่มันผมสีเขียวเลยนะ เฮ้ยมันสาหร่ายสไปรูลีน่าหรือเปล่าเนี่ย
อย่าว่าหนูเป็นแบบนั้นดิ
นึกว่ามาจากเมืองใต้บาดาลนะมาจากเป็นสาหร่ายเลย โอ้โหสีผมสวยเลยสองสีนะ อย่าบอกนะว่าเสื้อเขาจะเป็นสี เหลืองเฮ้ยเขียวเฮ้ยสีเขียวอีกแล้วอ่ะทุกคนสวยไหมใครว่าสวยกระทืบไลค์มาหน่อยเฮ้ย
ไม่ใช่เหมือนคิดว่าแล้วไม่กระทืบไหลอ่ะ
กระทืบไลค์มาหน่อยนะใครว่าสวย แต่งเสร็จแล้วแม่แล้วก็น้องหนูเอลีก็แต่งเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะสามสาวสวยไหมคะเพื่อนๆอันนี้เราก็มานั่งรอเตรียมต้อนรับแขกกันแล้วใช่ไหมคะนี่แล้วก็จะเป็นโซนที่พี่ย่าตกแต่งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเลี้ยงไข่อีเตอร์ด้วยนะเมื่อกี้แม่เห็นแวบๆและนี่เราก็มานั่งรอแขกนะคะติ้งตงติ้งตง
สาวสาวสวยไหมจ๊ะ ใช่ งานใหม่ มาแล้วแล้ว
มีใครอยู่ไหมคะ มาแล้วค่ะลุงกับป้ามาแล้วหนูเอลีหนูเอย่ามีใครอยู่ไหมลุงกับป้ามาแล้วจ้า หนูก็มาแล้วค่ะหนูแมรี่ก็มาแล้วค่ะ
หนูเมลี่
<laughs> หนูแมรี่เอ๊ะได้ยินเสียงใครไหมลูกเอย่าได้ยินเสียงใครมาเคาะประตูไหม
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรแบบนั้น
สวัสดีค่ะคุณป้าเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณตา
เชิญเข้ามาข้างในก่อนค่ะ
เชิญเข้ามาข้างในดูไข่อีสเตอร์กันค่ะ
เดี๋ยวพี่ย่ากับ แม่ปิ๊งเนาะก็จะไปเตรียมอาหารนะคะนี่ เล่นได้นะน้องกระต่ายน่ารักน่ารักนี่แล้วก็มีไข่อีสเตอร์เต็มเลยค่ะหนูแมรี่ตามสบายเลยนะคะลุงกับป้าเชิญตามสบายเลยนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวพวกเราจะไปเตรียมอาหารเฮ้ยใครมา เฮ้ยโอ้ยคนที่ย่าเชิญไว้มาเต็มไปหมดเลยสวัสดีนะทุกคนทำเป็นเหมือนบ้านตัวเองเลยนะตามสบายเลยใช่ไหม
เจ๊อย่าทำเลิกล่ะ
โอ้ย
ทำเลิกเดี๋ยวเจ๊ไม่ไหว
เดี๋ยวไม่ไหว พี่ย่ามากระโดดน้ำเล่นกันดีกว่ากันหนูแมรี่ให้แขกเขาแบบอยู่ตามอัธยาศัยไป
เอา ได้ดูอยู่
เฮ้ยนี่ย่าลอยฟ้าได้เหรอโอ้ my god
ก็ หนูเป็นก็หนูมีปีกหนูมีปีกไงหนูมีปีกนี่ปีกโบ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ปีกอะนะมันคือโบนะ
ไม่ค่ะแม่หนูมีความสามารถพิเศษคือบิน
โอ้ยทรงตัวอยู่บนแท่นระวังตกนะลูกนะ
แม่
พี่เอย่าทำได้ยังไงคะหนูแมรี่อยากทำบ้างค่ะ ระวังนะหลานระวังจะตกมานะ เอย่าระวังนะลูกไหมเดี๋ยวแม่กระโดดน้ำเล่นด้วยอ้
แม่บิงแม่บิงก็ลอยได้นะ
เฮ้ยแม่ก็ลอยได้แม่ก็ทรงตัวได้เหรอเนี่ยโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันคือการแสดงกายกรรมกวางเจาเฮ้ย ไอ้ย่านอนสบายใจเฉิบเลยอ่ะไอ้เดี๋ยวย่าดำน้ำป่อมแปมป่อมแปมป่อมแปมก่อนเนาะ
ใครอยากเล่น
ไหนอยากเล่นด้วยเหรอหนูแมรี่มาเลยเอ้ยไม่ใช่หนูเอลีนี่นะเมื่อกี้
แมรี่
สบายจังเลยเนาะว้ายหนูเอลีกระโดดขึ้นฟ้าเลยตีลังกาฟาดหางมาเลยจ้า เฮ้ยเริ่มหิวกันแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ย่าไปเตรียมอาหารมาให้คุณ
พี่ มานะ
น้อง อะไรบ้างนะหนูแมรี่กับหนูเอลีหน่อยดีกว่าไหมลูก
น้อง เมลี่ พี่ตาค่ะแม่
โอ้นี่ว่ายน้ำแข่งกันบอมแบมบอมแบมเลยอะ
ไม่จะได้ฝึกการบินได้ไง
โอ้ยมาแล้วพี่ย่าเตรียมอาหารมาแล้วจ้าน้องๆกินกันเลยนะขอบคุณนะคะพี่เอย่า กินแล้วนะคะ ง่ำน่ากินจังเลยอร่อยมากเลยค่ะ ง่ำโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะพี่เอย่าค่ะไหนลุงกับป้าขอกินหน่อยสิเอ้าทำไมลุงได้เป็นพริกหยวกละหลาน
สำหรับคลิปนี้เราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเรานะคะ จะได้ไม่ พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้กันนะคะ บ๊ายบายไข่อีเตอร์สวยนั่นน่ะ